แม่น้ำสายนี้แหละพี่ พอดีมันมันเข้ามา คือมันมาเร็วมากมาเร็วมาแรงมากมันเป็นน้ำป่าไหลหลากใช่ไหมคือมันมาคือทะลวงมาทีเดียวเห็นไหมมันยังเห็น ได้ชัดเจนเลย ที่น้ำมัน เซาะไปอ่ะ เห็นปะ เยอะมาก แล้วก็ คือเอาไปทั้งหลังเลยนะอันนี้คือมันเป็นพื้นที่ของ ของบ้านเลย เห็นไหมมันยังเป็น อันนี้อยู่เลยคือมันยกไปทั้งหลังนี้เลยเห็นไหม อันนี้ก็คือที่มันเห็นได้ชัดเลยที่มันที่มันยังคงอยู่ที่มันไม่ไปแต่ก็เสียหายหนักมาก คือไม่เหลืออะไรอยู่เลยอะ ทั้ง เสื้อผ้าอาภรณ์ พวกข้าวสารอาหารแห้ง ผ้าปูที่นอนอะไรก็ไปเกือบหมด มันมันมีมันมีมันมีแค่บางส่วนที่ ที่เราเอาไว้ทัน ขนไว้ทัน อันนี้คือน่าจะเป็นเคสที่เสียหายหนักสุดละสามสามบ้าน ตรงนี้ หนึ่งหลัง แล้วก็ สองสามก็ถัดขึ้นไปสองหลังที่ที่ที่เราไม่เห็นคือไปละไปกับน้ำนู่น อยู่ไกลๆนู่นเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะนู่น อยู่นู่น อันนี้คือข้าวของที่ไปตามเก็บคืนนะครับ <laughs> ได้บางส่วนเอง
หนกจะถึงจะพอเหรอ
นะครับ ในบ้านที่ยังคงอยู่ก็ไม่เหลืออะไร เท่าที่เห็นเนี่ยครับที่เหลือก็ไปกับน้ำ มันก็เป็นน้ำห้วยธรรมดานี่แหละแต่มันมามันมาด้วยความเร็วแรงทะลุนรกไงมันก็เลยซัดไปแบบ ไม่ให้ได้ ไม่ให้ได้ตั้งตัวอ่ะคือไปไปก็ไปเลยอีกทางหนึ่ง เนี่ยน้ำมันทะลักเข้ามาฝั่งนี้แหละเห็นไหมเข้าไปในหมู่บ้าน เข้าไปในหมู่บ้านเลยคือตรงเข้าไปเลย ดื้อๆเลย อิทธิพลที่ได้รับมากที่สุดก็คือบ้านใกล้ๆนี่แหละ เข้าจนต่อขึ้นไปข้างบนแทบไม่ทัน แต่อันนี้เขายังดีหน่อยใช่ไหมเขายังชั่วเพราะว่าขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ แต่ข้างล่างก็ได้รับอิทธิพลเช่น ใช่ไหมมอมอไซค์ <laughs> คือมันท่วมถึงโซฟา ฝนตกน้ำลายมาเป็นสายทานเลย
จะได้กินอยู่บ่เขาน่ะปีนี้น่ะน้ำท่วมเสมอเสมอ
เป็นจากภูเขามาเลี้ยงปลาแทนดีกว่า
น้ำยาวพี่เด้อน้ำท่วมน่ะ
แม่น้ำฝั่งไหน ไปเกือบหมดเครื่องปลูกของฝัง
เออเออ เออลูกอัดเออสบายดีลูกอัดเนาะที่อยู่ทางประเทศไทยเนาะที่ใดเออมาช่วยเหลือเขาเจ้าถือไฟหนังโถมเนาะฝากเงินมาก็แม่ก็บ่ได้มาเอาเนาะเงินอยากมันมีหนักเดี๋ยวนี้ก็เอามาให้แล้วครบแล้วแม่จะเอามาให้เขาเจ้าเอา ใจเข้าไหมใจเข้าไหม
ใจเด้อ เลยแบบจะ บ่ทุกข์ยาก เขา
แม่นางแม่ก็ได้เอาเงินมาใช้เขาเจ้าเนาะแล้วก็แม่เขาก็ขอบใจนำลูกอัดเนอร์ที่อยู่ประเทศไทยเนาะก็พอเขาเจ้าก็ บ่เคยผ่านเนาะก็บ่หูเนาะแล้วก็แม่ก็ตั้งหาเจ้าทางข้างของครูนี่แหละแต่เขาก็ขอบใจลูกอัดเออ ต่อไปนี้เนี่ยก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงอย่ามาไกลขอให้ลูกอัดมีแต่สิ่งดีๆร่ำรวยร่ำรวยเด้อสบายดีบ๊ายบาย